รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน ครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางศิริรัตน์ ยงทวี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบักโทน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสี่ ประวัติส่วนตัว นางศิริรัตน์ ยงทวี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบักโทน วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสี่ เกิดเมื่อวันที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อายุราชการ ยี่สิบแปด ปี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด เหรียญจักรพรรดิมาลา ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี จบการศึกษาครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ระดับปริญญาโท จบการศึกษา ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง โรงเรียนบ้านหนองบักโทน ตั้งอยู่ หมู่ที่ สิบสอง ตำบลท่าคล้อ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ มีพื้นที่ เจ็ด ไร่ สอง งาน สิบ ตารางวา มีเขตบริการสองหมู่บ้าน ได้แก่ หมู่สี่ บ้านหนองบักโทน และหมู่ สิบสอง บ้านศรีเจริญทรัพย์ โรงเรียนบ้านหนองบักโทน มีภารกิจหลักในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตร แก่นักเรียนในเขตบริการ โรงเรียนบ้านหนองบักโทน มีภารกิจหลักในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตร แก่นักเรียนในเขตบริการ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้า คน และนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อย คน เปิดทำการเรียนการสอน สอง ระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา รวม แปด ห้องเรียน ในโอกาสนี้ขอเสนอผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน มีการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนานำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศกำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษาทุกระดับชั้น มีการศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการพัฒนาบริหารจัดการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส มีความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบายและกลยุทธ์ โดยใช้นวัตกรรมการบริหารสถานศึกษา ตามกระบวนการ ห้า ขั้นตอน ห้า เทคนิคร่วม ตามรูปแบบการบริหารจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน มุ่งสู่คุณภาพ ดังนี้ หนึ่ง การร่วมคิด สอง การร่วมวางแผน สาม การร่วมปฏิบัติ สี่ การร่วมประเมินผล และ ห้า การร่วมชื่นชม ขยายผล และเผยแพร่ผลงาน ภายใต้รูปแบบ เอ็น ที Smart Model โรงเรียนบ้านหนองบักโทน ด้านที่สี่ การบริหารชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการนำความรู้ นวัตกรรม ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ในรอบหกเดือนที่ผ่านมา ได้ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมของโรงเรียน จนประสบผลสำเร็จทางด้านผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ดังนี้ หนึ่ง ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกกรุงประถมชาย ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสี่ สอง ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งประถมชาย ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสี่ สาม ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับสอง การแต่งกลอนสี่ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสี่ นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่เจ็ดสิบ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสี่ เหรียญทอง แปด รายการ เหรียญเงินอีกสองรายการ รวมทั้งสิ้น สิบสาม รายการ สี่ ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง จนมีความรู้ความสามารถนำพาผู้เรียนสู่คุณภาพตามหลักสูตร และได้รับรางวัลระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสี่ และระดับกลุ่มโรงเรียนเบญจลักษ์ร้อยละหนึ่งร้อย ดังนี้ รางวัลครูและบุคลากรหัวใจทองคำระดับเขตจำนวนสามคน รางวัลครูและบุคลากรดีเด่นระดับเขตจำนวนสองคน รางวัลผู้บริหารดีเด่นระดับกลุ่มโรงเรียนหนึ่งคน รางวัลครูและบุคลากรดีเด่นระดับกลุ่มโรงเรียนจำนวนสี่คน รวมทั้งสิ้นจำนวนสิบคน ห้า สถานศึกษามีการปรับและเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ได้แก่ ด้านความปลอดภัย โดยมีการปรับปรุง ซ่อมแซม อาคารเรียน ห้องน้ำห้องส้วม สร้างกำแพงรอบบริเวณโรงเรียน ด้านความสะอาด มีการดูแลบริเวณโรงเรียนให้สะอาดอยู่เสมอ มีระบบจัดการขยะด้วยการทำขยะอินทรีย์ และแยกขยะรีไซเคิลเพื่อจัดจำหน่าย ด้านความสวยงามและเป็นระเบียบ มีการทาสีห้องเรียนและตกแต่งห้องเรียนที่สวยงามเป็นระเบียบ ทาสีอาคารเรียน อาคารประกอบให้มีสีสัน สดใส น่าอยู่ น่าดู และน่าเรียน องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เที่ยงตรง และเที่ยงธรรม ได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงาน และผู้บังคับบัญชาในด้านความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน เข้าร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ หรือองค์กรวิชาชีพ เพื่อพัฒนาความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพของตนเองอย่างสม่ำเสมอ มีภาพลักษณ์ที่ดีทางด้านศีลธรรม จริยธรรม คุณธรรม และวัฒนธรรมที่ดี เป็นแบบอย่างที่ดีทางสังคม เข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม ประเพณีอันดีงามขององค์กร สังคม และสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ จากการนำเสนอผลการปฏิบัติงานในรอบ หก เดือนที่ผ่านมาของท่านผู้อำนวยการในหน้าที่ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นไปอย่างมีทิศทาง และมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ มีการเปลี่ยนแปลงและก้าวหน้า พัฒนาต่อเนื่องเป็นลำดับ โดยเห็นความเปลี่ยนแปลงในด้านการปรับปรุงอาคารเรียน ห้องน้ำ ห้องส้วม สนามเด็กเล่น บี บี แอล ตลอดจนส่งเสริมสนับสนุนบุคลากร เพื่อพัฒนาตนเองให้มีคุณภาพ ทันต่อการเปลี่ยนแปลง เพื่อจะนำพาผู้เรียนให้มีคุณภาพได้ โดยการนำของท่านผู้อำนวยการศิริรัตน์ยงทวี ขอขอบพระคุณค่ะ